พี่ต่อหมวยคิดถึงพี่ต่อจังเลย
เรียนต่อไปอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วนึกถึงการชนแก้วเหล้าที่บางบาจังหวะตบหัวดาพอจะหาแล้วบอกว่า20 ปียังไม่พอคิด
ประเด็นเรื่องราวหลายอย่างที่เป็นปมมาตั้งแต่ต้นปีตอนนี้ถูกเฉลยหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าพี่ทิพย์ท้องกับใคร ใครเป็นพ่อของเด็ก น้องญาดาจะกลับมาคบกับพี่เป็นต่อไหมตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมครับ ถ้ายังไม่รู้กลับไปดูคลิปคุยกันต่อในช่องเรานะ เฉลยไว้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแกะตัวอย่าง EP ที่ 20 กัน นี่กลิ่นไอของเรื่องราวพี่ทิพย์กับพี่เป็นต่อและน้องญาดากำลังจะจางไปแล้วนะครับ
แล้วลิงน้อยมาหาแม่แมวทำไม
ลิงน้อยคิดถึงแม่แมวไง ลิงน้อยอยากให้แม่แมวกิน
เพราะเริ่มต้นตัวอย่างที่ออกมาพี่วอกเนี่ยแต่งชุดอะไรก็ไม่รู้มาหาคุณบุ๋มนะฮะเพื่อนๆน่าจะจำคุณบุ๋มได้เนาะ ผู้หญิงที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของเจมินที่ชอบแย่งผู้ชายคนอื่นน่ะเธอฟินนะฮะ <laughs> รู้สึกว่าเธอจะชอบการคอสเพย์ด้วยนะครับเธอแต่งตัวอยู่คอนโดดูชุดของเธอนะ <laughs> ผมคาดเดานะว่าชุดจริงๆเนี่ยเธอไม่มีชุดหรอกแต่ว่าพอมีคนมาเธอก็เลยใส่ชุดใช่ไหมเพราะมันมีคนปัจจุบันนี้นะเขาแบบอยากรีแลกซ์อ่ะไม่อยากมีอะไรอยู่กับตัวแก้ผ้าอยู่บ้านมาเลยเยอะแยะนะฮะตอนนี้ผมคิดว่าพี่วอกนะครับคงจะปวดจัดไม่รู้จะหาที่ลงที่ไหนเลยมาหาคุณบุ๋มคุณบุ๋มน่าจะง่ายเพราะว่าเดอะชั่วทั้ง3แก๊งก็ได้คุณบุ๋มกันมาหมดทุกคนแล้วนะฮะพี่วอกก็เลยหวังว่าจะมาให้คุณบุ๋มกินนะฮะถึงขั้นถือถุงยางอนามัยขึ้นมาเลยนะฮะตอนนี้ <laughs> hardcore จริงๆซิทคอมเรื่องนี้ <laughs> ไม่สนใจดงสนใจเด็กอะไรแล้วเนาะอ่ะไปกันต่อครับแต่คุณบุ๋มเธอไม่ยอมกินพี่วอกง่ายๆฮะเธอต้องให้พี่วอกเนี่ยช่วยอะไรเธอก่อนอยากเดาไหมฮะว่าจะให้ช่วยอะไรผมเชื่อว่าไม่พ้นเรื่องของพี่ยมแน่นอนพี่บุ๋มเนี่ยอยากกินพี่ยมที่สุด พี่ยมนี่ถ้าจะอร่อยสำหรับพี่บุ๋มเนาะ <laughs> ไอ้ไส้ดินสอกดเนี่ยนะอร่อยที่สุด <laughs> มันอร่อยตรงที่แย่งคนอื่นนี่แหละครับแสดงว่าคุณบุ๋มน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเจมินกับพี่ยมเนี่ยแอบกินกันอยู่แล้วเธออยากจะแย่งพี่ยมจากเจมินเธอจึงบอกพี่วอกให้วางแผนให้ได้กินพี่ยมไม่งั้นเธอจะไม่กินพี่วอกครับ เพื่อนๆคิดว่าออกมาอย่างนี้ไหมลองคอมเมนต์มาดูนะ
น้องต่อยังไม่คุยกับน้ำทิพย์เลยเหรอคะ
สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟเจมินต่อขึ้นไปคุยกันบนคอนโดดีกว่าไหม
ส่วนอีกฉากนึงเนี่ยเป็นเรื่องราวของพี่ทิพย์กับพี่เป็นต่อครับมันมีคำพูดที่พี่ก๊อฟอ่ะพูดกับพี่เป็นต่อว่าคุยกับพี่ทิพย์หรือยังพี่เป็นต่อบอกว่ายังอาจจะหมายถึงพี่เป็นต่อเนี่ยยังไม่ได้คุยกับพี่ทิพย์เพราะสถานการณ์มันฝุ่นยังตลบอยู่ต่างคนต่างไม่กล้าพูดอะไรในความรู้สึกของตัวเองเพราะว่าช่วยกันโกหกมาเยอะนะครับมันทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะมีความรักดีๆเนี่ยต้องเสียคนรักไปนั่นแหละนั่นคือน้องญาดานั่นแหละทั้งคู่ก็เลย รู้สึกว่ามันอึนๆอยู่นะฮะสุดท้าย พี่ทิพย์ก็ชวนพี่เป็นต่อไปคุยอยู่บนคอนโดครับไม่อยากให้ใครรู้พี่ทิพย์เนี่ยร้องไห้กอดพี่เป็นต่อเลยนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นไอ้ที่แต่งชุดดำมาเนี่ยมีญาติตายหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้นะมันคิดได้หลายอย่างแต่เรื่องที่เสียใจที่เธอร้องไห้กับพี่เป็นต่อน่าจะมีจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับว่าเธออยากจะกลับไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศไหมแต่ก็น่าจะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะเหมือนชีวิตที่อยู่ที่นั่นน่ะมันมีบาดแผลอยู่เพราะเหมือนเป้าหมายชีวิตของเธอก็แทบไม่มีอะไรแล้วตอนนี้มีอยู่ทางเดียวเธออาจจะอยากไปบวชก็ได้อาจจะเกิดความสับสนอะไรบางอย่างหรือเปล่าก็เลยร้องไห้มากอดพี่เป็นต่อยังไม่ทันไรเลยฮะน้องหมวยมหาการมาฮะ <laughs> ทำไมต้องเรียกว่าน้องหมวยมหาการเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเธอเป็นหนึ่งในเด็กของพี่เป็นต่อที่สุดๆครับบอกเลยสุดๆผู้หญิงคนนี้ ใจกว้างมากกว้างขนาดไหนเอาพี่เป็นต่อไปกินพร้อมกับพี่สาวตัวเองอ่ะกว้างไหมอ่ะ <laughs> รสนิยมนี่สุดติ่งกระดิ่งแมวนะ <laughs> การกลับมาของเธอในครั้งนี้ผมว่าหนักแน่นอนอาจจะเปลี่ยนมูดของซิทคอมเรื่องนี้ในช่วงนี้ไปเลยนะฮะคือมันหม่นๆอยู่ใช่ไหมอาจจะกลายเป็นสนุกสนานแน่นอนครับผมการกลับมาของเธอผมว่าบันเทิงชัวร์ <laughs> เพื่อนๆคิดยังไงกับตัวอย่างที่ออกมาลองคอมเมนต์ไว้นะครับถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
คนเรียกไอ้ตีสี่ตาคุณรู้ว่าผมคือใครปีศาจแจ็คเซ็กจัดไม่รู้ว่าฟองฟอดคือผมเองว่าผมเป็นสายหื่นเพราะทุกๆคืนผมไม่เด็กข่าวมวยสวยตัวเล็กโอ้คนนี้แม่ของลูกตามถึงสุกี้น้ำผมนี่ก็โคตรจะกลัวนักศึกษาวิชาชั่วสิทธิ์รัก